สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาพา ต่อนะครับไอ้ตรงวงจร ชุดขยายแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับ ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับตัวนี้กำลังขับก็อยู่ที่ค่าละสามสิบวัตต์นะครับแต่วันนี้เราจะ ให้มันเพิ่มสักเป็นสี่สิบหรือห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้ ก็ปกติแล้วไฟที่เขาใช้ได้ตั้งแต่แปดโวลต์ถึงยี่สิบหกโวลต์นะครับ วันนี้เราก็จะมา ใช้ไฟ สิบเก้าโวลต์นะฮะ จะเอาไฟจากแบตเตอรี่สิบสองแล้ว มาผ่านวงจร step up ขึ้นมานะครับ เพื่อ ปรับไฟ ขึ้นมาให้ได้สิบเก้าโวลต์นะครับ อันนี้มันได้ตั้งได้ตั้งแต่แปดโวลต์ถึงยี่สิบ หกโวลต์ครับ ตัวนี้เป็น จุดเครื่องเสียงนะฮะ สองจุดศูนย์ ครับตัวนี้ ก็ ค่า impedance นะครับเรื่องที่ input นะของค่าโอห์มของที่ใช้กระดอกลำโพงนะครับ ก็ตั้งแต่ใช้ได้ตั้งแต่สี่โอห์มจนถึงแปดโอห์มนะครับ อันนี้ก็จะมาใช้กับลำโพงสองตัวนี้นะครับตัวนี้สี่โอห์มนะทั้งคู่นะครับ มีเบสแล้วก็มี กลางแหลมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเพิ่ม ไฟนะฮะ ใช้จะปกติผมใช้อยู่สิบสองตอนนี้ผมก็จะมาเพิ่มไฟเขาบอกว่าถ้าเพิ่มไฟไปแล้วอะ กำลังขับวัตต์มันก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยครับแต่ก็ต้องเพิ่ม C นะครับ C นี่ก็มาเพิ่มที่แรงจ่ายไฟเข้านะครับ ก็จะมาต่อตรงนี้ครับนี่ผมก็จะใช้ค่านี้ หมื่นไมโครฟารัดสามสิบห้าโวลต์นะครับเพราะว่าเราปรับไฟขึ้น เวลาเราเปิดเสียงเบสนะครับ ก็ ไฟจะได้ไม่ตกนะฮะแล้วก็เสียงเบสก็ออกมาได้เต็มที่นะครับ อันนี้จะเป็นขั้วลบนะครับอันนี้จะเป็นขั้วบวก ก็ต่อให้ถูกขั้วนะครับ นะครับ ก็ ที่จะต้องเพิ่มก็ จะมีเราก็จะเพิ่มไฟให้เขาแล้วก็เพิ่มตัวเก็บประจุให้เขานะเพิ่มสีเข้าไปนะครับ เพราะสีที่เข้ามาพวกนี้มันตัวน้อยนะครับแล้ว แหล่งจ่ายไฟเรา ก็ต้องเพิ่มด้วยให้มัน ได้ตามสเปคที่ ตัวแอมเนี่ยที่เขาระบุมานะครับ ก็ถ้าไฟเพิ่มก็ เสียงก็จะดีขึ้นนะดังแรงขึ้นวัตต์ก็เยอะขึ้นนะครับ ที่ว่าเขาเพิ่มวัตต์กันครับที่ว่าเพิ่มสีอย่างเดียวแต่ว่ามันต้องเพิ่มไฟด้วยแต่ก็ต้องดูสเปคของ แอมนะครับที่เอามานะฮะว่าเขาสามารถใช้ไฟได้เท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้เราจะมาทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ผมเอาสัญญาณจากตัวรับสัญญาณบลูทูธนะ อันนี้ไฟเนี่ยผมปรับไปแล้ว เนี่ย ผมปรับแค่สิบเก้าโวลต์ครับ กว่ามันจะร้อนจัด อันนี้สัญญาณมาจากตัวรับสัญญาณบลูทูธครับ เนี่ย เราจะเปิด เพลงทดลองครับ เสียงก็ดังดีนะครับก็เพื่อนๆก็ไปทำดูแบบนี้ได้นะครับก็อุปกรณ์ก็ตามคลิปเลยนี่นะครับก็ ถ้าจะมาเพิ่มวัตต์นะครับก็ต้องเพิ่มไฟให้เขาแล้วก็ เพิ่มตัวเก็บบรรจุให้เขาด้วยนะครับเพื่อที่ เวลาเปิด ใช้งานเนี่ยกำลังขับเขาจะได้ออกมาเต็มๆนะครับ ก็ เป็นวิธีที่ เพิ่มวัตต์ให้เขานะครับก็ ต้องดูสเปคของเครื่องด้วยว่าเขา ทน กระแสไฟได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ต้องทำ ต้องต่ออะไรให้เขาเพิ่มนะครับเพื่อที่จะให้เขา เสียงดีขึ้นนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ